ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ขอเพียงมีลมหายใจ ขอเพียงมีชีวิตไว้เพื่อลูกหลาน ฉันนี้อับจนเหลือเกิน รักที่ถูกห่างเหิน ฉันไม่ต้องการอีกแล้ว ขอเพียงมีลมหายใจ มีชีวิตไว้ให้ลูกหลาน ฉันนี้ขอร้องทุกท่าน อย่ามาทำให้ฉันปวดใจ ขอลาแล้ว ขอลา ไม่อยากไปรักใคร ฉันขอรักลูกลูกหลานหลาน จะอยู่กับลูกหลานต่อไป บายบาย ความรักหลอกลวง บายบาย ความรักหลอกลวง สวัสดีค่ะ ร้องจากห้องเช่าที่แสนเศร้านะคะ ไม่ต้องการความรักจากใครรูปหล่ออีกแล้ว ขอเพียงมีลมหายใจ ลมหายใจมีไว้ให้ลูกหลานนะคะ สวัสดีค่ะ